ไม่รู้ไม่ชี้ดีนักรู้จักใช้ นึกอะไรแล้วทิ้งนิ่งนั่งเฉย ไม่ก่อเรื่องเคืองทุกข์สุขเสเบยใครไม่เคยลองดูจะรู้ดี ครับ มหากรุง จะหลีกเลี่ยงการวิจารณ์พระ เพราะเหตุใดครับ เพราะว่า ผมนึกถึง พระบาลีบทหนึ่งว่าสุทธิอสุทธิปัจจตัง ความบริสุทธิ์หรือความไม่บริสุทธิ์เป็นของเฉพาะตน นันโยอัญญังวิโสทเยบุคคลอื่นจะทำบุคคลอื่นให้บริสุทธิ์ไม่ได้ เพราะฉะนั้น การวิพากษ์วิจารณ์พระนี่สำหรับความเห็นผมนะครับเสี่ยงครับเสี่ยงอะไรครับ เสี่ยงนรกครับ เพราะอะไร เพราะว่า ถ้ามีฐานความรู้ก็พอทำเนาละ พอวินิจฉัยเอาหลักมาวินิจฉัย เออว่าท่านเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แต่ถึงอะไรก็ดีถ้าถูกต้องก็เสมอตัวครับ ถ้าวิเคราะห์ผิดพลาดเสี่ยงนรกฮะนรกข้อไหนล่ะฮะ อริยุปวาทะว่าร้ายพระอริยะเกิดเป็นพระอริยะก็หายทำไงฮะ เนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้ลองนั่งเอากระดูกมาแขวนคออีก คุ้มไหมล่ะ เพราะขนองปากบางทีนะฮะโอ้สื่อประโคมนะคนก็ไปแล้วด่าเขาไปแล้วสนุกปากเนี่ย สนุกปากครับโอ้โห สุดท้ายแล้วเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้ไม่ได้ลองนะเอากระดูกมาแขวนคออีก มันใช่เรื่องแล้วฮะ ต้องอย่างนี้ครับไม่รู้ไม่ชี้ดีนักรู้จักใช้ นึกอะไรแล้วทิ้งนิ่งหนังเฉยไม่ก่อเรื่องเคืองทุกสุขเสบยใครไม่เคยลองดูจะรู้ดี บางทีนะฮะก็ต้องทำเป็นไม่รู้ ไม่รู้เราก็อย่าไปชี้ฮะสบาย ถ้าไม่รู้เราไปชี้มันยุ่งฮะมันวุ่นฮะ เพราะฉะนั้น เรื่อง พระนี่นะฮะปรากฏว่าโอ้มหากรุงบวชมานานทำไมไม่ออกไม่ไม่แสดงความเห็นบางครั้งแต่ก็ว่า ต้องมีหลักนะฮะต้องมีหลักในการแสดงความเห็น แต่ใครจะมีความรู้ก็แสดงไปก็ไม่ว่านะ แต่สำหรับผม เราทำตัวของเราแล้วกัน ใครจะบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์เป็นเรื่องของเขาฮะ สุดท้ายแล้วเกิดมาแต่กายตายไปแต่ตัว ตัวของเราเนี่ยต้องรักษาต้องฝึกจิตของเราฮะ นึกถึงอ่า คำหนึ่งว่า เป็นคนควรรู้เรื่องอรหัง ไว้แต่เมื่อเรายังสติพร้อมเรือจะออกมาหวังหาถ่อทันหรือมัวแต่โง่บาปห้อมหอบหิ้วลงเหว ไม่ใช่เรื่องฮะที่จะมา บางทีโทษคนอื่นเห็นง่ายฮะ โทษคนอื่นมองเห็นเช่นภูเขาฮะ แต่โทษของเรามองไม่เห็นเท่าเส้นขนตดคนอื่นเหม็นเบื่อเหลือทนตดของตนถึงมันไม่เป็นไรตดตัวเองหอม เนี่ยคนน่ะมองแต่ไปเพ่งคนอื่นพระองค์ตรัสเลยนะอัตนาโจทยัตนังจงโจทตนด้วยตนเองหรือว่าจงเตือนตนด้วยตนเอง ปฏิมังเสตมัตนาจงพิจารณาตนด้วยตน นะตนนี้สำคัญฮะอย่าไปโจทย์อย่าไปเพ่งคนอื่น แล้วเราก็จะแก้ของเราได้ทุกมันเกิดที่ตัวเรา แต่ว่า เพื่อเป็นความรู้ในยุคสื่อ เราก็ฟังประโตโคสะเสียงผู้อื่นฮะส่วนจะได้ความรู้ไม่มีความรู้อยู่ที่ตัวเราละโยนิโสมนสิการทำในใจด้วยความแยบคายไหม จะได้ความรู้ไม่อยู่ตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นมหากรุงถึงหลีกเลี่ยงการวิจารณ์พระสงฆ์ฮะ ก็พอจะเป็นเหตุผลได้นะครับ อ่ะแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ